สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีคืนวันเสาร์ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ ย่างเข้าเกือบเกือบจะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ วันนี้เราจะคุยทองคำนะ โฟกัสที่ทองคำนะครับ ผู้เดียวใช้เวลานิดนึงนะครับ เมื่อกี้นั่งอ่านข่าวแล้วก็ไม่ค่อยมี อะไรหวือหวาให้เราดูเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆยังไม่ค่อยเห็นบทวิเคราะห์ดีๆเท่าไหร่นะ ก็ สัปดาห์หน้ามีข่าวที่น่าสนใจนอกเหนือจากข่าวแดงอื่นๆนะ เพื่อนๆต้องดูตัวนี้ก่อนครับ การ เข้ารับตำแหน่ง ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ ในพิธีสาบานตนนะครับ แล้วก็ก็คงมีสปีชเล็กน้อยในในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนวันจันทร์นะ นั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงวันจันทร์ก็ อาจจะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเทรดก็น่าจะดีกว่านะครับ ก็คือรอให้แก สปีช พูดจบก่อนแล้วค่อย ดูว่าแกจะเซอร์ไพรส์อะไรตลาดบ้างหรือเปล่าในเรื่องของนโยบายที่แกตั้งใจจะทำนะครับ ก็อาจจะพูดถึงไทม์ไลน์ในแต่ละนโยบายนั่นเองนะ ก็ คิดว่าน่าจะป่วนตลาดพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้คืนวันจันทร์ก็นอนหลับสบายอย่าเพิ่งเปิดออเดอร์นะครับ รอความชัดเจนในช่วงวันอังคารแล้วค่อยประเมิน สถานการณ์นะว่านโยบายไหนแกจะเอามาทำก่อนนะครับ เพราะเพราะว่าทุกๆนโยบายที่แกพูดเนี่ยมันมีทั้งนโยบายที่เสริมทองคำกับนโยบายที่ทุบทองคำด้วยก็มีนะนั้นความชัดเจนมันยังไม่เกิด ก็รอน่าจะดีที่สุดนะ งั้นวันนี้เราจะไปคุยแนวรับแนวต้านเป็นหลักนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลานะ เรามาดูทองคำเลยนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเริ่มสัปดาห์ตลาดดูดูตรงนี้ตรงนี้ไปทางนี้นะ อืมวาดไม่ได้เรื่องเลยเนาะ อ่าไปทางนี้นะครับ อันนี้ทั้งสัปดาห์วิ่งอยู่ในกรอบนี้ นั้นแนวรับที่เราใช้งานสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันไว้ตรงนี้ก็คือ สองหกห้าสี่ นะครับ อันนี้คือ ต่ำมาตรงนี้เป็นแนวรับที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วโดยประมาณนะครับ คราวนี้มาดูแนวรับของสัปดาห์นี้กันนะ แนวรับสัปดาห์นี้เรา ใช้ minor swing ตัวนี้เป็นหลักเป็นหลักนะ เพราะว่า ลักษณะของการ swing up ตัวนี้มันไปค่อนข้างจะไกลแล้วเกือบ test แนวต้านเดิมก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ดังนั้นก็เป็น minor swing ที่ใหญ่พอสมควรที่จะพอใช้ในการ กำหนดแนวรับใน swing time frame สี่ ชั่วโมงได้นะครับ อันแนวรับแรกก็จะอยู่ที่ สองหกเก้าสอง นะ ประมาณนี้นะครับ ฟิโบ ยี่สิบสามจุดหก นะ แล้วก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ แนวรับเดิมเนี่ยก็ยังก็ยังเป็นแนวรับอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะถูกใช้งานไปแล้ว แต่ว่าเวลาที่เราลาก Fibo เนี่ยมันก็อยู่ในโซนแนวรับ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ พอดีนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น สองหกสามเจ็ด แล้วก็ สองหกหนึ่งสาม ตรงนี้นะครับ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก ถัดลงมาก็จะเป็น สองหกศูนย์ศูนย์ ตีตัวเลขกลมๆนะครับ แล้วก็ low เดิมจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ถ้าหลุด low เดิมลงมาก็เอาแนวรับแนวแรกไว้ตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้เป็นแนวรับเดิมที่คุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะ สองห้าห้าแปด นะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านนะ ตรง swing high ตัวนี้เป็นแนวต้านโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ปกติเราจะไม่เราจะไม่พูดถึงกันนะ เราจะพูดถึงแนวต้านที่กรณีที่เขา break out high นี้ไปนะ ผมเอาแนวต้านแรกไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่จะถึง all time high เดิม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แนวต้านเอาไว้ สาม แนวพอนะครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ แต่ว่าเผื่อไว้ให้หน่อยนิดนึง ถ้าทะลุ สองเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยผมเอาไว้ที่ สองพันแปดร้อยสิบสี่ เผื่อคุณทำแกเซอร์ไพรส์ตลาดเยอะแล้วมันทะลุไปได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า สองพันแปดร้อยสิบสี่ มันจะแม่นไหมมันคำตอบก็คืออาจจะไม่แม่นนะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะสามารถขึ้นไปถึง all time high ตรงนี้นะครับ มันก็น่าจะเกิดการพักตัวบ้าง ผมมองว่าอย่างนั้นนะ แล้วถ้าจะให้แนวต้านที่แม่นๆเนี่ย ถ้าเขา break out all time high เดิมก็ควรจะเห็นการพักตัวใน minor swing time frame สี่ ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมากาง Fibo ใหม่ ก็จะแม่นยำกว่านะ แต่ว่าตอนนี้เอาไว้คร่าวๆที่ สองแปดหนึ่งสี่ นะครับ อันนี้คราวนี้เรามาอ่าน indicator สั้นๆ นิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถือขา buy ไว้เนี่ย ก็ควรจะถึงเวลาปิดออเดอร์หรือยังจริงๆก็ค่อยๆแบ่งเก็บกำไรไปก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ตอนนี้ตัว stochastic มันถึง overbought แล้วนะคำถามก็คือตำแหน่งกด sell มันมันมั่นใจได้หรือยังว่ามันจะลงแน่ๆนะอันนี้ในในในเชิงของเทคนิคนะ ไม่เกี่ยวกับ fundamental นะครับอ่า overbought day one นะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ของ day one เนี่ยมันอยู่เหนือเส้นศูนย์ศูนย์ละแปลว่าเทรนตลาด ก็ถ้าพักฐานจบก็น่าจะมีโอกาสขึ้นได้อีก อันนี้คือใน swing day นะครับ คราวนี้ไปดู สี่ ชั่วโมงนะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราเห็น Classic Divergence บ้างหรือยังนะ เดี๋ยวผมย่อลงนิดนึงน่าจะเห็นชัดกว่านะ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตั้งแต่สวิงตัวนี้ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเป็น convergence เล็กๆ ทั้ง สอง ลูกนะนั้น classic divergence เนี่ยมันยังไม่มา เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่า Day one มัน overbought อยู่ดังนั้นก็ มีโอกาสที่จะ ทำ false break ตรงนี้ได้นะ เพื่อ ได้ classic divergence แล้วก็ ก็จะเกิดการพักฐานใน swing day นะครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้ออีกทีถ้ายังไม่มีออเดอร์นะครับ ควรจะใช้ สอง เงื่อนไขต่อไปนี้เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็คือ หนึ่ง เขาต้อง break out เหนือนี่ขึ้นไปได้เลยนะครับ ค่อยค่อยตามลงมา retest แล้วค่อยไปนะ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นแนวต้านที่เขา test ไปแล้ว สอง ครั้งมันไม่ผ่าน รอบที่สามเนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นการพักฐาน หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือรอให้พักฐานจบแล้วค่อยเข้าซื้อก็ได้ แต่ว่าถ้าเข้าซื้อแล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็น Classic Divergence ชัดเจนใน Swing เอช โฟร์ นะ แปลว่าขา buy มันเริ่มจะชะลอกำลัง ก็จะเริ่มโฟกัสกันที่ขา sell แบบเต็มตัว ตอนนี้ขา sell เนี่ยเล่นได้แบบ เก็บกำไรเฉพาะตรงพักตัวเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้มันมีจุดน่าสนใจอยู่นิดนึงที่อยากให้ดูนะ เวลาที่เขา อันนี้คือเป็นเป็นเทคนิคของสาย swing trade นะครับ เวลาที่เราจะเข้าซื้อแบบสวนเทรน เข้าซื้อเข้าขายแบบสวนเทรนเนี่ย ผมเคยแนะนำว่า อยากให้ใช้ประมาณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นจุดพักตัวนะครับ หมายถึงว่า ไม่ว่าเทรนเขาจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย จุดพักตัวก็จะใช้ประมาณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ในการเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็พอเขาพักตัวถึงแนวรับที่สำคัญขา ขา sell อันนี้เป็นชาวสวนนะ ก็ต้องปิดกำไรครับ เพราะว่าเทรนตลาดอย่างเงี้ย เทรนตลาดเป็นขาขึ้น ถ้ากด sell ถึงจุด แนวรับที่เขาเพิ่งทะลุมาก็ต้องปิดกำไรนะครับ อันนี้นะ ให้ดูอีกสวิงหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ก็จะพักตัว พักตัวที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะ คือความน่าจะเป็นของการเข้าออเดอร์แบบสวนเทรนที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เนี่ย โอกาสที่เราจะเก็บกำไรในช่วงพักฐานเนี่ย มันจะมีสูงนะ หนึ่งสองเจ็ด ผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันเตี้ยไปครับ แคบไป อย่างตัวนี้ก็จะเริ่มพักฐานที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เหมือนกัน แต่ว่าเวลาเข้า หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ก็ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ในโซนแนวรับแนวต้านที่สำคัญด้วยไหม ถ้ามันเป็น โซนแนวรับแนวต้านในสวิงสี่ชั่วโมงหรือใน swing day เนี่ย ก็ความน่าจะเป็นมันก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค ของ swing trade ที่ผมใช้อยู่นะ เก็บกำไรเฉพาะโซนพักตัวนะ เพราะว่าเทรนตลาด มันยังสวนทางกับทิศทางที่เราเทรดดู พักตัวเสร็จเราก็เทรดตามเทรนได้เหมือนเดิมนะครับนั้นก็เทรดได้ทั้งสองหน้านะ โอเค อันนี้เพิ่มเพิ่มเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมให้นะครับ คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขการที่จะเข้า order sell เพื่อมองว่าการพักฐานมันจะพักได้ลึกๆนะเก็บกำไรขา sell ได้นานๆหน่อยนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือเงื่อนไขที่ หนึ่ง มันเข้าเงื่อนไขแล้วนะ ก็คือ day one เนี่ยมัน overbought แล้วนะครับ แต่ว่า sell ยาวถือยาวได้หรือยังคำตอบก็คือยัง เพราะว่า time frame สี่ชั่วโมงนะมันยังไม่เห็น divergence โผล่มา แต่รูปพวกนี้ก็ยังเป็น convergence แบบ swing up อยู่นะ ดังนั้นก็โดยส่วนตัวก็คือมองว่าในสัปดาห์หน้า หลังจากที่เขาพักฐานตัวนี้จบตรงนี้ พักฐานตัวนี้จบปุ๊บ Stochastic อาจจะลงมา oversold อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาใหม่ตัวนี้จะได้เห็น Classic Divergence เอช โฟร์ นะ เมื่อนั้นเราถึงจะเริ่มมาโฟกัสกันที่ขา sell แบบเต็มตัวนะครับ ก็อาศัยว่าแนวต้านที่เราคุยกันไว้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้า order sell ได้นะสำหรับสำหรับทองคำก็คงจบประมาณนี้นะครับ ขา buy retailing profit ขา sell ก็รออีกนิดนึง เงื่อนไขที่ สอง ก็คือ Classic Divergence เอช โฟร์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปครับ ตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ